ครับ สวัสดีครับผม คลิปนี้กลับมาพบกับผมเกษตรลงมือทำกับการเรียนรู้อีกนะครับ หลังจากบ่ได้ ถ่ายคลิปลงโดนเลยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์พังนะครับ แล้วก็ช่วง เกี่ยวข้าวนี่ฝนตกกะบ่ค่อยได้มาสวนนะครับ มื้อนี้ได้มา ทำการเอ่อ ทำระบบน้ำนะครับ เพราะว่ามันจะเบิดฝนแล้วนะครับปลายฝนแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งเป็น คลิปสั้นๆนะครับผม เดี๋ยวจังสิมาอันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ครับ ผมได้เฮ็ดโค้งโค้งเองนะครับผม นี่ครับ ราคาพอถึง สองพัน นะครับ สามารถรองรับได้สามแผงนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์ ครับผม แต่รายละเอียดจังสีมาว่ากันที่หลังนะครับวันนี้ให้เบิ่งระบบน้ำก่อนนะครับ ที่ผมใส่อยู่นี่เป็นแผงเดียวนะครับ เพราะว่าแผงนี้บริต่อนะครับ ใส่แผงเดียวนะครับ เป็นปั๊มจุ่มนะครับ อ่าสามร้อยแปดสิบวัตต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับผม นี่นะครับ อัด ทำระบบน้ำเป็นมินิสปริงเกอร์นะครับ ครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ มินิสปริงเกอร์ นี่ครับ ครับหมุนดี อันนี้ ตัวนี้ตอนนี้ผมเปิดพร้อมกันอยู่ห้าสิบหัวนะครับ นี่นะที่เป็นที่หัวครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเดี๋ยวจะมาปรับใหม่ นี่ครับ หดต้นสีดานะครับ กับบักหูครับ ห้าสิบหัวนี่หมุน สีทุกหัวเลยนะครับ ช่วงนี้ แดดอ่อนนะครับ แดดอ่อนกับสีหมุนคอยนะครับ อาจจะแดดอ่อนช่วงนี้ แดดบดนะครับ ฝาขึ้น มันจะเลยทำงานเพราะว่าปั๊มทำงานตามแสงแดดนะครับผม ครับ ใครที่กำลังมองหรือกำลังสีเฮ็ดระบบน้ำนะครับ ประมาณใส่มีสปริงเกอร์ประมาณห้าสิบหัวนะครับ ใส่แผงแผงเดียวกับปั๊ม หนึ่งโตครับ ก็มาใส่ได้เลยนะครับ ห้าสิบหัวพร้อมกัน ครับตอนนี้บ่มีแดด จะสิคอยอยู่ ครับ เพราะว่าต่อไปเราก็สิได้ใส่ระบบน้ำเลยนะครับ เพราะว่าฝนเบิดแล้วนะครับ ครับผม เดี๋ยวรายละเอียดจังใดผมก็จังสิ อ่าลงเบิ่งให้เบิ่งอีกที่นะครับ สำหรับแผง กับปั๊มนะครับ ครับตอนนี้โบมีแดดนะครับ ปั๊มก็ทำงานคอยนะครับ แต่ว่าหมุนทุกหัวนะครับ ถ้าตอนแดด แห้งๆนี่ ทำงานเต็มที่นี่หมุนห้าสิบหัวเลยนะครับ แต่กาบอได้ลองว่ามันจะใส่ได้หลายกว่านี้บอนะครับแล้วผมเฮ็ดห้าสิบหัว นะครับมาดูอีกทีนะครับ ครับ ตอนนี้เป็นแผงเดียวนะครับต่อแผงเดียว นี่ครับแผงเงินบริต่อใส่นะครับนี่แผงเดียว ห้าร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเบิ่งโวลต์ครับตอนนี้จะโวลต์สามสิบหกโวลต์ บ่เห็นครับสามสิบหกโวลต์ ตอนบ่มีแดดนะครับสามสิบหกโวลต์นะครับถ้าแดดจัดๆนี่สี่สิบสอง สี่สิบสี่โวลต์ได้เลยครับ กับปั๊ม สามร้อยแปดสิบวัตต์ยี่สิบสี่โวลต์นะครับรองรับแรงดันห้าสิบโวลต์นะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับถ้าได้กำลังเทระบบน้ำนะครับ มินิสปริงเกอร์ ตัวดีนะครับตัวดี มีสปริงเกอร์ใบดีนะครับ ราคาประหยัดงบประหยัดนะครับ ผมซื้อมานี่ประมาณเจ็ดร้อยนะครับถึงสายถึงนี่ โอเคครับผม คลิปหน้า พบกันใหม่ครับ